สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่ม Follow เพิ่มผู้ติดตามในทิกต o k กันนะคะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะพิมพ์คำว่า kmkth MM ห,หรือกดผ่านลิงก์จากดารางกันไปได้เลย ในตัวลิงก์ของ KMKT MM h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะเป็นเว็บปัมไลค์ปัมผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเซตโซเชียลมีเดียเลยนะคะเปิดกันไปด้านในได้เลยค่ะมาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMKT MM h แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีคุณเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกผันใช้บริการกันไปดูนะคะในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการ เราจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะท่าผู้ติดตามเพิ่มเนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่ม,ดดม,ม,ดดม,ม,มรีวิวและอีกหลหลากหลายบริการเลยนะคะในในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยคือตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะก็จะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะและอีกหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะสามารถเลือกใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใช้กันเลยนะคะเป็นบริการอลอด24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนเพื่อนานใดน,นะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลทัดผ่านยืนยันทัดผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะสองติ๊กสมัครกับเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ g o o g l e ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนๆพนนใดนะคะที่เคยเล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยค่ะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะค เข้า m e r c หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผูตม้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและบริการอ e ื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok t w i t t e ต Telegram กรมนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการ ไปกันได้เลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะมีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะเลือกเป็นบริการของ t i k t o k นะคะหมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นติดตาม ทิกตอกกันนะคะขอเลือกเป็นติดตามตรงนี้นะคะบริการตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะขอเลือกเป็นบริการของ4960ตรงนี้ละกันนะคะในคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสมารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะเป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์การรับประกันความเร็วและรายละเอียดอื่นๆก็จะอยู่กันตรงนี้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะคัดลอกมาได้เลยนะคะจากโปรที่ต้องการจะใช้บริการตัวนี้ต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะงานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะยอดเดิมอยู่ที่สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกนะคะนำลิงก์มาวางกันได้เลยค่ะปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่สิบใส่กันใสซัก10บพอค่ะในราคาหนึ่งบาทเองนะคะกดส่งกันไปได้เลยค่ะระบบก็ได้มาค่ะ ได้รับการสรรษษั่งซื้อของคุณแล้วนะคะพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไปดูที่หน้าประวัติการสรรั่งซื้อกันค่ะในหน้าประวัติการสรรั่งซื้อตรงนี้นะคะคือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสรรั่งซื้อไปแล้วก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะในส่วนด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองคือเพื่อน้ใดนะคะที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นสามารถนำเลขออเดอร์จากด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดพิมกันได้ตลอด24ชั่วโมงกันเลยนะคะ ในแต่ละออเดอร์นะคะก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ไม่ว่าจะเป็นปริมาณก,การสั่งซื้อจำนวนค่าใช้จ่ายและตัวลิงค์นะคะที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะสถานะตอนนี้รอระบบบริเวนการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลยสามารถเลือกสรใช้ บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน QR code ก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยะคะ่ะในส่วนของการเอิ้อมนตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆ,ๆเ,ลเลยไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกนทูวันนี้ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอ่างเปากันนะคะตัวอ่างเป่าเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกตตัวสร้างซองอ่างเป่าของทูมันดิวเลตนะคะตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในน้าตัวคริปโตรตรัวนี้สําหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซาตวตนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงกตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซนตกันเลยนะคะไปดูที่หน้าต,นนะะตัวชื่อเหลือกันนะคะตัวเชื่เหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะก็ามาขอความชื่อเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนักเร์มาวางกระถุงได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกัไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้าน,นี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะเรืองรองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะสามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะยอด Follow ยอดผพ้ติดตามก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KMKT h ก็กดผ่านลิง์จากดาล่างกันได้เลยเว็บไซต์ KMKT h เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกไปดูรายละเอีอยดด้านในกันก่อนได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมา,มากๆเลยค่ะ